พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอัตตสัมมาปณิธิจะ ตั้งตนไว้มั่นเที่ยงในความดีบ่มีใจเอ็นเอียงหวั่นไหวไปทางร้าย ไผสิติทางค่ายทางเมืองกะบ่เงียงมีแต่ตั้งเที่ยงไว้บ่ไล่ถิ่มฝ่ายดีพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มื้อนี้กระผมชุมพรนามบุตรดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับมื้อนี้ผมก็มานำเสนอ รถไถแชมป์นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอฟ สี่ศูนย์สี่ วาย ที โอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection สี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้แรงบิดสูงครับพี่น้องครับ เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ เอกสารครบ นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection เครื่องเดิมนะครับก็เคยแกะ นะครับ เดิมเดิมทุกที่นะครับ มีเปลี่ยนตั้งแต่ยางหน้าครับเจ้าของเพิ่นว่านะครับ เครื่องยนต์เดิม ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ใบมีดก็ เอ่อเฮ็ดงานมาทันหลายครับ สีน้ำเงิน สีเดิมยังอยู่ คันนี้มี มีซึมอยู่ล้อหน้าซ้ายนะครับ เดี๋ยว ให้ทีมงานเปลี่ยนให้นะครับ เดิมๆนะครับ บ่ผุบ่แมงนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรถคันนี้ เครื่องดังมวลดังดีนะครับ ตัวนี้ ระบบกรองเปียกนะครับ กรองเปียก <coughs> ให้อากาศสะอาดเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ แชมป์ตัวแรงนะครับ แห้งดีครับตัวนี้ สี่สิบแรงม้า เป็นเพลาตรงนะครับ แชมป์เฮ็ดเพลาตรง เฮ็ดให้มี แรง หลายขึ้นครับ สวยๆเลยนะครับ ท้ายสวยๆ ยังบ่ได้แกะได้มากนะครับ ชิ้นล้อขวามีซึมนิดนึงนะครับ ชิ้นล้อขวามีซึมนิดนึง ผานหลังเป็นของ ซี เอ็ม ที ครับ ผานใหญ่ ผานสวย ผาน ซี เอ็ม ที สีเดิมๆนะครับ สวยๆครับพี่น้อง สามโลร้อยครับพี่น้องโอริ ไอ้จดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเอกสารครบ หลังคาสวยๆนะครับหลังคาเดิม คอนโซล อย่างแน่นนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle ข้างลำตัว ตัวนี้คือเกียร์ shuttle นะครับ ระบบ four wheel ใช้งานได้ปกติไฮดรอลิกดีครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเอกสารครบครับ มีเหลี่ยมมีหยังพร้อมนะครับพี่น้อง เดิม เดิมๆนะครับ บอดี้ใหญ่นะครับตัวนี้สี่สิบแรงเครื่องยนต์สี่สูบ อ่ะน้องมิ้วขึ้นนี่ ขึ้นขับลองมือดูลูก เครื่องยนต์เดิมๆนะครับเดิมๆแห้งๆ มีเวทถ่วงล้อห้าข้างละห้าสิบกิโล เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ค่ายนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแชมป์ มีศูนย์บริการ จังหวัดอะไรแห่งนะครับ เครื่องดีไม่ไอไม่ดันนะครับ โอ้เครื่องสุดยอดครับ บอดี้ใหญ่นะครับตัวนี้ ร่างกายมันใหญ่หึก กำลังหลาย ไข่เกียร์บ่หอน เดิมนะครับพี่น้องรถเดิม แสนเจ็ดนะครับ เอกสารครบนะครับ เดี๋ยวผม ไอ้เปลี่ยนสิ้น สิ้นล้อสิ้นหยังให้นะครับ มีสิ้นล้อที่รั่วซึม ตัวนี้แชมป์เขา ก็ วิวัฒนาการเรื่องกับ ดีขึ้นหลายนะครับ แต่ว่าเรื่องสมรรถนะเรื่องกำลังนี่ไม่ต้องห่วงดอก อุปกรณ์สองชิ้นครับหน้าหลัง เอกสารครบนะครับ Y อ่า วาย ที โอ นะครับ MF สี่ศูนย์สี่ ดันมาเลยลูก เครื่องเกียร์ดีครับ ระบบไฮดรอลิกดี ตัวนี้เครื่อง ดี ไอ แล้วนะครับ เครื่องไดเรก บ่ค่อยได้ใส่งานครับ แต่ว่าไอ้หน้าปัดไอ้มันขาดนะครับ ไม้มันบ่เห็น ลองเกียร์ให้เบิ่ง เดิมนะครับ ไฟท้ายไฟอะไรยังอยู่ครบ นิ่ม แสนเจ็ดเท่านั้นครับพี่น้องครับ เอกสารครบ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ยังไม่เคยแกะนะครับ รถก็บ่ได้ปะทุปะทะนะครับ สภาพสวยสภาพงามนะครับรถคันนี้ ผ่านดีซะด้วยนะครับ ผ่าน ซี เอ็ม ที รุ่น สี่ห้า เอช พี ใบเหลือเยอะครับ ใบนี้สอง หางดีครับ หางดีไม่กระตุก สวยๆนะครับเครื่อง ปั๊มยังไม่มีรอยหมุนรอยอะไรนะครับ ไม่ไอไม่ดันเดิมๆครับแห้งๆครับพี่น้อง โชค โชคฝากระโปรงก็ยังดีนะครับ โอ้แชมป์ตัวนี้สวยๆครับดี มีโชคสองตัว เอาลงดูลูก แข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับสำหรับ แชมป์ เอ็ม เอฟ สี่ศูนย์สี่ วาย ที โอ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆเลยนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุขุสุขคนด้วยครับเด้อ ให้เกียรติรับชมรับเบิ่งกันไป จังซี่แหละ ครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ